สีลำกับสีนู้นลำ
ลำหูดกะก่อน
เอารถเอาไหน
นี่
เพราะว่าต้น
เอารถเอา
ไหนอีกครับ
ตำรับหูดแต่ว่า
เอาแค้นบักหูใส่
ให้เราวอร์มคอ
แต่ว่าได้ซ้ำไหนก็เอาเนาะ
เอาแค้น
อืม
ครับ
ก็ได้ไปป่ายกับลงเลย
เอาแค้นใส่บักหูในเล่าสั่น
ครับ
นี่ละแค่นี้ละ
นี่แหละอ่ะมาพ่อ
ได้โอ้บ่ลุงวันบักหูดโอเด้เนาะ โอซะก่อนบ่
แฟนแฟนเออ
บ่แม่น
อุ้ย
ฮะ
แฟนๆน่ะมันอัน บักคำไผ่ตัวน่ะ
เอาเขาเสียวจังไดก็เอา
โอ
แล้วมัน
เอาแบบบักหูก็ได้
้ย เอาเลยบ่
บักหูน่ะมันสิมันสิขึ้นกสิน
เอาเลยครับ มันบ่
โอ
แหละมันลำสาร
ตายตัวดอก
้ย
คาม
โอ้ โอ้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 ย คุณพ่อเอ๋ยสิลืมหยังก็ลืมได้ไทยเอ๋ยไทยน้องพี่ เอกราชเสรีสามัคคีห่อหุ่มคุณความดีของพระศรีอริยเมตไตร ขอให้มาขั้นแผ่ตุ่มโอ้ โอ้ โอ้ย คนไทยไว้เอ้ย
ออกวาดแนวลำแม่
อย่าปล่อยวางคนไทย
ล่องล่องล่อง
ไว้ อย่าปล่อยวางว่าเด้แฟนโอ้ โอ้โอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยนา บัดนี้ผมสิบอกข่าวห่อนก่อนสิกล่าวในศีลธรรมก่อนสิลำไปตามบทต้องข่าวฝูงนอลุงป่า ตกมาในปีนี้ฝนบ่ดีฟ้าบ่ หลวง ผู้ใดนะทงกวงพอสิได้นอเกี่ยวเล่ม มาเต็มที่แต่เช้าบ้านอีสานเฮามันเอาอัง หลังลงไปรับจ้าง ทางเมืองใต้นอกฝ่ายกรุง สำหรับพวกลูกหลานเลยปรับปรุงทางด้านการบันเทิงลื่นเลิงต่อขอแรงใจจากพี่น้องศรัทธาเท่าผู้แต่งทาน ผู้จัดงานปีนี้หมอลำดีตั้งขึ้นใหม่เคยได้ยิน แล้วไปหมอลำหมู่คณะนี้มีไผแท้ ผู้แสดง พี่น้องเอ๋ยผมขอบอกแจ้งแจ้งบ่เว้าลายทั้งตัว ละบ่แม่นมาคุยยั่วให้เสือคำโอ้ยขั้นผมเว้า และจัดเอาดาราเหี่ยวมาเป็นเกี่ยวคือเสื้อขาวล้วนแต่ดาวข้างฟ้าเอามาเข้านอ วง ออกอากาศอยู่โป่งโป่งคือซุปเปอร์มหาการ ทำใจหวานได้ร่วมทีม พวกหนุ่มสาวคันดาวโก หวังสิโชว์ทั้งหานเอาผลงานมาเผยแผ่เสียงคำพาผู้แทนแก่สองแอเข้าหนอใส่กัน เพราะฉะนั้นพวกพ่อแม่พี่น้องอยากพิสูจน์เนความดังคันอยากฟังหมอลำดีโปรดทดลองคันดูใด เสียงคำพาประกันท่าขอรับรองคุณภาพคันบ่ดีจังเว้ายอมเสียเล่าให้เสีย ผม
อืม
พี่น้องเอ๋ยคันบ่สมคุยโมเสียเหล่าโทให้สีองค์ชาวคณะได้ตกลงมาเป็นทาสรับใช้บ่ยอมให้ผู้อื่นดัง แต่เขาทุกบอบช้ำเขาเป็นหูดซ้ำเป่า จัดเอาตอนที่สำคัญ เนี่ย
ข้อไผข้อมัน
จังไหนก็ละลืมเลยเด้บัด
ลืมก็บ่เป็นหยัง
จัดเอาตอน
เออ
สำคัญเอ้ย มันก็บ่คือแล้วเนาะมันบ่แม่น
โอ้
เออ
เฮาได้สังวาสมันเดะล่ะ
เขาลอกเลียนแบบเขาเนาะ